สวัสดีเจ้า วันนี้เราอยู่ตีชุมชนไทเขิง บ้านสันก้างปลา จังหวัดเจียงใหม่เจ้า วันนี้เราอยู่ตีบ้านเขินต้นขามขนมโบราณพื้นบ้านเจ้า วันนี้เราจะมาเซาะหาวัตถุดิบเพื่อทำขนมพื้นบ้านในวันนี้นะเจ้า เริ่มจากการเตรียมใบตองนะเจ้า อันนี้คือวัตถุดิบสำหรับการทำขนมข้าวต้มหัวหงอกเจ้า วัตถุดิบที่เตรียมมาก็จะมีกล้วยน้ำว้า ถั่วลิสงต้ม ใบตอง ข้าวสาร และเกลือเจ้า
เจ้าเราก็อยู่ที่หมู่บ้านสันก้างป๋า วันนี้นะเจ้าเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำข้าวต้มหัวงอก แล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติสองท่านนะเจ้า ชื่อแม่ติ๋วแล้วก็แม่แมวเจ้า สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า และน้องอยากจะสอบถามคุณแม่ว่าวัตถุดิบในการทำข้าวต้มหัวงอกเจ้ามีอย่างพ้องกับเจ้า
ก็มีข้าวนะเจ้าต้องเตรียมข้าวเตรียมใบตองใบตองก็ต้องไปซื้อมาจากต้นเนาะ เตรียมใบตองมีถั่วดินมีกล้วย ก่อนที่จะทำก็ต้องเอาข้าวมาล้างก่อนนะล้างข้าวเสร็จ แล้วก็ใส่เกลือให้น้อย
ขั้นตอนแรกนะเจ้า ปอกกล้วยที่เตรียมไว้ จากนั้นก็แบ่งเกิ่งเจ้า แล้วหั่นเป็นแว่นๆใส่ในข้าวสารที่คลุกเกลือไว้แล้วเจ้า ขั้นตอนต่อไปเป็นการฉีกใบตองตามขนาดที่กะไว้เจ้า แล้วจากนั้นก็นำใบตองที่เราฉีกไว้เริ่มห่อเป็นทรงกรวย แล้วนำกล้วยที่คลุกอยู่ในข้าวสารใส่ในกรวย ตามด้วยใส่ถั่วลิสงที่ต้มลงไป แล้วพับใบตองห่อรึเป็นสามเหลี่ยมเจ้า ห่อรึได้จำนวนที่ต้องการแล้วไปตีขั้นตอนต่อไปเลยเจ้า
ตอนต่อไปเราก็จะเอาข้าวต้มหัวงอกที่เราห่อกันมา จะเอาไปต้มนะเจ้า ไปดูขั้นตอนต้มกันเลยเจ้า เรามาต้มกันเลยเจ้า
หลังจากต้มขนมข้าวต้มหัวหงอกเสร็จแล้ว ก็เตรียมบะป้าวขูดไว้เพื่อจัดจานรึขนมน่ารับประทานเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการนำเอาขนมข้าวต้มหัวหงอกมาคลุกกับบะป้าวและโรยน้ำตาลปิดท้ายเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ขนมข้าวต้มหัวหงอกของบ้านเขินต้นขาม เฮามาลองชิมตวยกันนะเจ้า
เจ้า และวันนี้นะเจ้าก็ขอขอบคุณแม่ติ๋วและแม่แมวที่มาให้ความรู้ประวัติความเป็นมาให้เราได้ทราบเกี่ยวกับข้าวต้มหัวงอก และสอนวิธีทำข้าวต้มหัวงอก ที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนานสำหรับพวกเรานะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า